ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช้ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
เพราะคนไทยมีครูจึงมีเราทุกคนในวันนี้
คุณครูสุวรรณาวัชรพงษ์วณิชสกุลเดิม รีดาวัน เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2495 ที่โรงพยาบาลหญิง โรงพยาบาลราชวิถี กรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษา ปี 2509 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนปัญญาวุฒิ กรุงเทพมหานคร ปี 2512 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนนนทรีวิทยา กรุงเทพมหานคร ปี 2516 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครใต้ กรุงเทพมหานคร ปี 2518 จบประกาศนียบัตรชั้นสูง วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครใต้ กรุงเทพมหานคร ปี 2520 สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี คหกรรมศาสตร์บัณฑิต สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล กรุงเทพมหานคร ประวัติครอบครัว สมรสกับนายอุดมวัชรพงษ์วณิชเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2525 ประวัติการทำงาน รับราชการเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 บรรจุอาจารย์ 1 ระดับ 3 วิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศ2 วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ
ชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
คุณครูประมวลทบบัณฑิต ประวัติการศึกษา ปี 2513 ถึง 2514 แจ็คสันไฮสคูล แจ็คสัน แคลิฟอร์เนีย ปี 2515 ถึง 2516 ปกส.สูง วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปี 2517 ถึง 2518 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ภาษาอังกฤษ ปี 2528 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คม.นิเทศการศึกษาและพัฒนาหลักสูตร ปี 2538 ถึง 2539 University of South Australia Graduated Diploma in TESOL ประวัติการทำงาน ปี 2519 ถึง 2522 ครูโรงเรียนบ้านปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปี 2522 ถึงปัจจุบัน ครูวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ผลงานดีเด่น ผู้ประสานงานดีเด่น โครงการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ English for Week ของสถาบันภาษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2549 มีผู้สำเร็จหลักสูตรสูงสุดของประเทศ ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2551 มีผู้สำเร็จหลักสูตรอันดับที่ 2 ของประเทศ ครั้งที่ 3 ปีการศึกษา 2553 มีผู้สำเร็จหลักสูตรสูงสุดของประเทศ และสำเร็จ100% จาก 4,200 คน ผู้ฝึกสอนการกล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาอังกฤษ ชนะเลิศระดับภาค ปีการศึกษา 2550 2551 และ 2553 ผู้ฝึกสอนการเล่าเรื่องเป็นภาษาอังกฤษ ชนะเลิศระดับภาค ปีการศึกษา 2551 และ 2553 ผู้ฝึกสอนการกล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาอังกฤษ ในที่ชุมชนของ British Council รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2551 ผลงานเกียรติยศ ครูแกนนำและครูต้นแบบ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา 2543 ครูดีเด่น รางวัลครุสภา ประเภท ผู้ผลิตสื่อการสอน 2532 100,000 ครูดีของครุสภา ปีการศึกษา 2553 คุณครูสวัยโทนพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2594 ที่บ้านเลขที่ 45 หมู่ที่ 13 บ้านหัวดง ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สถานภาพ สมรสกับนางวิไลโทนพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ มีบุตร3คน ชาย2 หญิง 1 การศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านหนองหมี จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนวิชูทิศ กรุงเทพมหานคร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกุณฑีรุทธารามวิทยาคม กรุงเทพมหานคร ปริญญาตรี กสบ.เคมี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ปริญญาโท รปม.รัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า วุฒิบัตร เทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ การรับราชการ ปี 2518 ครูตรี โรงเรียนการช่างศรีสะเกษ ปี 2520 อาจารย์1 วิทยาลัยอาชีวศรีสะเกษ ปี 2528 อาจารย์2 วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ปี 2548 ครูชำนาญการ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ปี 2553 ครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานดีเด่น ปี 2537 ครูดีเด่นคุรุสภา จังหวัดศรีสะเกษ ปี 2552 ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารดีเด่น มณฑลทหารบกที่ 22 ปี 2553 ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารดีเด่น มณฑลทหารบกที่ 22 ด้านกีฬา เหรียญเกียรติยศ กรุงเทพมาราธอน ระยะทาง 42.195 กิโลเมตร เหรียญเกียรติยศ ขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ ระยะทาง 42.195 กิโลเมตร ครั้งที่ 1-8 เหรียญเกียรติยศ นครพนมไตรกีฬานานาชาติ คนเหล็กลุ่มน้ำโขง ระยะทางโอลิมปิก ว่ายน้ำ 2 กิโลเมตร จักรยาน 40 กิโลเมตร วิ่ง 15 กิโลเมตร กีฬาที่ชอบ กรีฑา เทนนิส และหมากรุก ปัจจุบันสอนประจำสาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ สอนประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร กรรมการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สังกัดชมรมวิ่งแดนลำดวน สวนสมเด็จ จังหวัดศรีสะเกษ ชมรมไตรกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ นายสมจิตสายพันธ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนอุบลวิทยากร จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติครอบครัวอยู่บ้านเลขที่ 109 หมู่ 7 ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ
ในยามที่ท้อแท้
มีบุตร 3 คน หญิง 2 คนชาย 1 คน
ขอเพียงแค่คน
ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 มกราคม
และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานขับรถ
ร้องไห้ ขอเพียงมีใคร
วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ
ปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกร้าวความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ